สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องเสน่ห์อิสานเนาะค่ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเข้าป่าหาเห็ดขมคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องพิกัดกับหมายเก่าหมายเดิมเนาะค่ะบ้านท่าม่วงตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันในวันที่ 20 มิถุนายน 2568 เด้อค่ะมื้อนี้ก็มาแต่เช้าแน่เนาะค่ะพี่น้องมากะมื้อนี้ฝนตกเด้อพี่น้องฝนตกใส่เห็ดค่ะไปค่ะพี่น้องไปตามลุ้นตามเบิงนำกันค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิได้สิหมันซ้ำใดเนาะค่ะสิได้เฮ็ดหลายบอเฮ็ดสีเถาเฮ็ดสีหนุ่มฝนตกใส่เนาะพี่น้องเนาะหมูแหลกแหกหมานของเฮาเนาะจ้ะ
ครับ
มามันหมานไปตามหลุมตามเบิงน้ำกันค่ะสิได้สิหมานซ้ำใดเนาะไปจ้ะดอกแข็งดีอยู่เนาะ
ครับ
งามอยู่กำลังบานพอดีกินแสบพี่น้อง
ครับ
เนาะ
แมน
แข็งอยู่เด้องามพร้อมนี่ฝนตกใส่ก็ดีเลยเนาะ
งานเฮ็ดก็สดชื่น
เฮ็ดสิได้ออกอีกเฮ็ดสดชื่นอีกจ้ะงามๆอีก
ติดตามอยู่
จ้าดอกงามอยู่เนาะ
ครับ
ดอกแข็งๆงามๆเลยพี่น้องจ้ะนี่อุ้ยอลังการเลยโอ้ยดอกนี้ เฒ่าบ่
บ่
แข็งอยู่
ถืกฝน
จะรออีกจักมื้อสองมื้อสองสามมื้อพุ่นเนาะ
ครับ
ฝนตกใส่อาจสิออกอีกเนาะ รอเบิ่งรอลุ้น โอ้ย สมาติดดินแท้เนาะ โอ้ย อยู่ในหลุม แต่ก็แข็งดีอยู่จ้ะ มื้อนี้เห็ดบานแล้วก็ห่างแฮงเด้อพี่น้อง รอลุ้นเบิ่งจ้ะ ฝนตกมาอีกสองสามมื้อเนาะ
ฝนตกแล้ว
จ้า ฝนตกแล้วนี่แหละ อีกสองสามมื้อนี่ รอลุ้นเบิ่งว่าสิออกใหม่บ่เนาะ
แม่น ดอกนึงครับ
เฒ่าบ่
บ่
แข็งอยู่เนาะ
แข็ง
โอ้ย มีแต่ดอกบานเด้อพี่น้อง
แม่น ถืกฝน
แม่นจ้ะ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกสองสามมื้อเนาะ ครับ เวลาหาเขาเกิดมา พี่น้องเอ้ย ดอกจั่งซี้ก็อุตสบอุตสาเบิ่งเอาเด้อนี่
อุตสมอุตสา โอ้ย ถ่าย
ดอกเห็ดมื้อนี้อาจสิเจ็บตาในจักหน่อย
<laughs> อาจสิเจ็บตาจักหน่อย
ก็ได้งามนี่ เบิ่งของ
เอ้ย
โอ้ย
เบิดก็เบิดไปซื่อๆเลยเนาะ อ่ะ พี่น้อง ให้เบิ่ง วิ สมาดอกใหญ่แท้เนาะบัดนี้ ดอกเห็ดแตกแห้งละแหง อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดพี่น้อง เห็ดเบิดละจ้ะ รอลุ้นอีกสองสามมื้อเนาะ เพราะว่าฝนก็ตกมาใส่ละ จ้ะ แตกเป็นดอกไม้เลยพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า บ่เนา
ปาดขานะ
จ้ะ เอาทางไหนเอาทางไหนอุ้ยเป็นหมูอยู่เนาะ ทางไหนก่อนค่ะ
เดี๋ยว เอาทางนี้ก่อน
เอาทางพี่ก่อนดอกนึง ดอกบัวใหญ่ปานใดเนาะ
แม่น
มีหมูหนึ่งอยู่หลายดอกอยู่เด้อพี่น้อง ดอกหนองลาเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่มีดอกใหญ่เนาะ ลาสุดละคือมื้อนี้ปุ่นดอกหนึง ได้ยัง
ได้
ดอกงามขนมปังแต่ก็สวย จ้ะ
มา เอา
แข็งจึงดึงดีเนาะ
ครับ
ดอกหนึ่งทั้งในนี่มา
อ่ะเหยียบนี่ขา
ไป เอาล่ะโอ้ เกือบจะเหยียบออก สีคือใบใหม่โพด ดอกนี้งามเนาะ
แมน
เดี๋ยวจังสีของ
เบิดยัง
เมื่อเราจ้ะ โอ้ยพี่น้องก้อนนี่เนาะโอ้ยอย่า เน่าเบิด
มีอยู่ข้างใน
เนี่ย
เออได้อยู่
มาบ่ทันเนาะ
ครับ
ดอกนี้งามเนาะ
ครับ
ดอกนี้นุ่มกว่าหมู่ มาหลุนกันพี่น้องเอาได้บ่ เอาได้อยู่ เย่เอาได้อยู่
โอ้ยได้
เบิดอีหลีละพี่น้องเฮ็ดเนาะ
แมน
รออีกรอหลุนอีก 2-3 มื้อเนาะ
แมนครับ
นี่ ห่างจนว่า แถบบ่มีเลยล่ะเนาะ
แมน บ่มีเลยแหละ
ค่ะ ดอกคุณ
มา
ตัวนี้แข็งดี งามอยู่จ้ะ อยู่ไต่หญ้าเนาะก็แนมบ่เห็น อุ้ย ไห
ได้
อุ้ยว่าแต่หลังเตาพี่น้องอุ้ย
อู้
อุ้ย เสียดายมีน้อยเนาะ
ครับ
หนา เป็นตับ สีคือหญ้าคักเนาะ
แม่น
ดอกนี้เพิ่นแตกเนี่ย แบบต้นไม้บีเพิ่นเนาะ
ครับ
งามอยู่เด้ นี่ดอกหน่อย
แม่น
ดอกลา หองลาอีหลีเนาะ มือลาสุดท้ายละ ไป โอ้ย เอาได้บ่
ได้
ผู้ใดเอาขนมปังมาโป่งไว้นี่พี่น้อง
สวย
ขนมปัง งาม แม่นเพิ่นหลีดีเนาะ
ครับ
ขาหยา
อองตองอยู่
โอ้ย เอาได้บ่พี่น้อง เน่าเบิดจ้ะ นี่ เน่าเบิด เอาได้ดอกเดียวเนาะ มาสาโพด เป็นได้ดอกหนึ่งอ่ะเด้ เอาได้บ่
ได้
สีเนาะ โอ้ยเดี๋ยวป้าก็สั่ง อุ้ยหมาขี่เรือพี่น้อง เป็นดาวเลยเนาะ
แม่นครับ
แห้งบ่
แห้งเมื่อวาน
แห้งเมื่อวาน
เมื่อคืนฝนตกใส่เมื่อคืนหรือมื้อเช้าบุ
มันขึ้นจ้ะ คือมีหลายขาแท้
ดอก
เอ้า โอ้ยดอกงอก วันนี้มีแต่รุ่นขนมปัง เนาะ
ครับ
ขาต่ำแฮะ ดอกนี้ก็ยังงามอยู่เนาะ
ครับ
ปากบ่ออกแล้วพี่น้อง เริ่มหอนเริ่มเมื่อยแห้งละ เริ่มหอนแห้งละเนาะ
เริ่มเอา
เริ่มเอาเฮ็ดออกรอบใหม่บ่พี่น้อง
น่าจะ
จ้าพี่น้องเฮาก็มาสรุปเฮ็ดของเฮาเนาะค่ะเฮ็ดกับประจำวันที่20 มิถุนายน 2568เด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดมื้อนี้มีแต่ขนมปังเนาะค่ะคือสิเบิดแล้วล่ะพี่น้องล่าสุดแล้วเนาะค่ะ ก็เมื่อคืนฝนตกมาอยู่เด้อค่ะพี่น้องก็รอเบิ่งแต่รอบใหม่เนาะจ้ะ อีกจัก 2-3 มื้อเนาะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันว่าสิออกอีกบ่เนาะค่ะพี่น้องแต่สำหรับมื้อนี้ก็หมานอยู่ค่ะแต่ส่วนหลาย มีแต่ขนมปังบ่มีดอกตูมเลยเนาะค่ะ สิเบิดอีหลีล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะผู้ใดสิคิดสิมาสองจิตสองใจอยากมา ตัดสินใจบ่ต้องมาเลยค่ะพี่น้อง เห็ดเบิดแล้วเนาะค่ะ แต่ต้องรอเบิ่งอีกจัก 2-3 มื้อนี่แหละ รอลุ้นรอเบิ่งว่าสิออกอีกบ่เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ก่อนจากกันไปก็ขอฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อค่ะ ฝากกดกระดิ่งนำเด้อค่ะ พี่น้อง เพื่อสิได้ทราบคลิปใหม่ๆ เนาะค่ะ ว่าเห็ดสิออกหม่องใดแหน่เนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขนมปังล้วนๆ